ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Pick a Card Topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าความรักครั้งนี้นะคะ อยากบอกอะไรเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ความรักในครั้งนี้อยากบอกอะไรเรานะคะ หมายความว่า เอ่อ สิ่งที่คุณเจอนะคะ หรือว่าประสบการณ์อะไรต่างๆในตอนนี้เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรนะคะในกรณีนี้นะคะ ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาระหว่างตัวคุณและตัวเขานะคะ ไม่ได้จำกัดว่ามันเกิดมาจากฝั่งของใครนะคะ แต่ว่ามันเป็นตรงกลางรวมๆกันเนาะ เราก็สามารถดูได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะ ดูได้ทุกๆสถานะนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ แนนอ่านจากบทเรียนที่ได้จากไพ่ นะคะจากไพ่หมายความว่าจากพลังงานหน้าไพ่ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณนะ เพราะว่าคนที่เลือกกรุ๊ปเดียวกับคุณนะคะ อาจจะแบบมีสถานการณ์ที่เหมือนกันต่างกันหรือคล้ายกันกับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงนะคะ ไม่สามารถที่จะนำไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์ของคุณได้ ถ้าคุณต้องการที่จะนำไปใช้ในการตัดสินใจในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แนะนำว่าให้คุณน่ะ ไปดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณแบบ โอเคกับเขา ที่คุณรู้สึกว่าเขาสามารถเข้าถึงตัวตนของคุณได้ แล้วสามารถที่จะอธิบายชีวิตของตัวคุณได้ ในแบบที่ตัวคุณเป็นจริงๆนะคะ โอเค นะ แล้วก็ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป timeless เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เราก็สามารถเปิดดูกี่ครั้งก็ได้นะ โอเคค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ Hierophant นะคะ กองที่สองนะคะ The Star Reverse นะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะ Nine of Spiral Reverse ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แนะนำนะว่าให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ มันจะบอกในเรื่องของเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ เจตนาในการทำคลิปเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ โดยที่ เราจะขอขมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ตรงใจหรือไม่ถูกใจใครนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ตัวคุณ คุณจะทำตามหรือไม่ทำตาม อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เรามีหน้าที่ให้แสงสว่าง เราก็จะทำหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นแล้วแสงสว่างค่ะ จะเต็มไปด้วยปัญญาและความรู้ เพราะฉะนั้นความรู้และปัญญามันจะไม่ถูกตัดสินว่าถูกต้องเหมาะถูกต้องไม่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หรือว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดกับความเชื่อและศรัทธาของคนบางคนนะคะ ก็ขอให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยว่า อันนี้ก็เป็นเป็นเพียงสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้เท่านั้นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ โอเคค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณในตอนนี้เนาะอาจจะเป็นความรักในรูปแบบของ การให้ซึ่งกันและกันนะคะเป็นการดูแลแล้วก็เป็นความรักที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะเหมือนแบบ เหมือนบางคนนะเป็นการปกป้องดูแลแบบ พ่อลูกนะคะบางคนเป็นการปกป้องดูแลแบบ เหมือนกับแบบ คนหนึ่งเป็นเจ้าชีวิตอะนะคะแล้วเหมือนเขาแบบสามารถทำอะไรทุกอย่างอะ ได้ตามใจตัวเองแล้วเขาก็อยากที่จะให้คุณนะเป็นไปในรูปแบบของการที่เขาต้องการด้วยตามความคาดหวังของเขาด้วยนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงของความอึดอัดนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นการที่แบบ มันเหมือนมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือต่างฝ่ายต่างชอบ control ตามความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อยากจะให้มันเป็นอย่างที่คาดหวังหรือว่าอยากจะให้ที่มันเป็นดังใจอะแต่มันไม่ผิดค่ะแล้วมันก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้าทุกคนเอ่อเพราะว่าทุกคนนะคะมีความต้องการความรักความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่า ในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่ยอมนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่แบบ ที่มีความคิดที่เหมือนกันหรือคล้ายกันอะบางคนอยู่ในแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันในเรื่องของอายุสัญชาติศาสนานะคะแล้วก็มีการแบบมุมมองความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ไม่มีความเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าได้เลือกที่จะอยู่ด้วยกันมาแล้วนะ บนความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันนานขนาดไหนนะ มันก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะรักกันมากหรือว่าจะรู้จักกันดีถ้าเราไม่เคยเปิดใจกันหรือว่าเราไม่เคยพูดคุยกันจริงๆในสิ่งที่เราต้องการจริงๆและอธิบายในหลักเหตุและผล ที่มันเป็นจริงๆหรือว่าอธิบายในส่วนของความคิดความเข้าใจของกันและกันจริงๆอ่ะบางคนนะคะไม่กล้าที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในความคิดหรือสิ่งที่อยู่ในจิตใจของตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งเอ่อรับรู้เพราะว่าหนึ่งอาจจะกลัวว่าเขาเสียความรู้สึกสองนะคะอาจจะกลัวว่าแบบความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปสามนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณบอกมันออกไปแล้วผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับอ่ะมันอาจจะหายไปหรือมันอาจจะลดน้อยลงนะคะสี่นะคะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ ถ้าบอกออกไปแล้วอ่ะจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ ในกรณีนี้นะคะก็อาจจะมีทั้งคนโสดแอบชอบใครอยู่นะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะก็มีเหมือนกันนะคะบางคนนะคะแอบชอบคนที่เป็นไปไม่ได้ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีสถานะมีอะไรที่แตกต่างกันนะแต่อยู่ในสถานะของความที่ว่าเขาเป็น เอ่อพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าเป็นแบบ เหมือนมีครอบครัวอยู่แล้วมีคนของเขาอยู่แล้วที่เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วอะ หรือว่า คนทั้งคู่นะคะคุณหรือเขาอะก็อาจจะแบบแอบชอบกันแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมีคนของกันและกันอยู่แล้ว มันก็มีนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการยอมรับในสถานะความรักของคนรอบตัวในเรื่องความต่างกันในเรื่องเพศความต่างกันในเรื่อง แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดหรือว่าความต่างกันในสถานะทางสังคมอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้นะคะคือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะอาจจะทั้งหมดไม่ทั้งหมดบางส่วนก็เป็นได้เพราะว่า มันหลาย energy เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะหรือว่า คนถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณแบบไม่ได้มีคู่กรณีใดๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาก็อยากจะสอนคุณนะคะว่า เรื่องบางเรื่องอะค่ะมันอาจจำเป็นที่จะต้องใช้ความเข้าใจและยอมรับกันและกันมากกว่าการใช้อำนาจและความรู้สึกที่กลัวว่าจะสูญเสียเขาไปนะคะคนบางคนน่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะได้มาเจอกันนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ช่วงมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มาเจอกันนะคะจะต้องถูกกำหนดให้เป็นคู่กันเสมอไปนะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่า ไม่โสดนะคะมันก็จะเป็นเส้น เอ่อลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่มีคนมาทำดีให้กับคุณในชีวิตของคุณมันไม่ได้หมายความว่าเขาคือคู่ของคุณและคนที่ใช่ของคุณเพราะว่าบางครั้งบางทีบางคนนะอาจจะเจอแต่สิ่งร้ายๆคนร้ายๆในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะดีกับคนอื่น เหมือนกับที่ดีกับตัวเองได้หรือว่ามันไม่มีใครรักเราจริงๆหรอกถ้ามีจริงอะ เออแล้วเขาคนนั้นอยู่ที่ไหนนะคะคุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเจอกับคนดีๆเพื่อที่จะได้รู้ว่าคนดีๆอ่ะมีอยู่จริงแต่ว่า เออ เขาไม่ได้หมายเขาไม่ได้มีหน้าที่มาอยู่ในชีวิตของคุณเขาอาจจะมาเป็นเพื่อเออเป็นเพื่อนของคุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นแฟนกับคุณหรือว่าต้องแบบ แต่งงานเป็นคู่ที่ใช่ของคุณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องถอยออกมามองความสัมพันธ์นี้ดีๆนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ทำดีให้กับคนที่ตัวเองรักนะคะ คนดีอ่ะเขาจะทำดีให้กับมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอย่าไปตัดสินเพียงเพราะว่าเขาทำดีกับคุณแล้วรู้สึกว่าเขารักคุณนะคะเนี่ยเราไม่ได้ดับฝันใครนะแต่เนี่ยมันคือความจริงและเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นคนดีจริงๆนะคะแล้วมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นนะคะก็ อย่างน้อยที่สุดอ่ะ ก็เลยก็ก็ลองนะคะเปิดใจยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจเขาในมุมมองใหม่ๆมองเขาเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่ดีเป็นคู่คิดที่ดีแค่นั้นก็พอนะคะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ คุณหรือเขาอะมีคนของกันและกันอยู่แล้วหรือว่า ต่างฝ่ายต่างมีคนของกันและกันอยู่แล้วหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีคนของกันและกันอยู่แล้วอะการวางตัวนะคะการวางตัวมารยาทแล้วก็การรักษาเขาเรียกว่าการรักษาระยะห่างอะค่ะมันจำเป็นที่มันจะต้องมีในเวลาที่คุณไปพบไปเจอกับใครบางคนที่แบบที่มันไม่ใช่ ที่ไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ไม่ใช่คนของคุณนะคะแล้วคุณอาจจะชอบเขามากแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะแต่การวางตัวและการให้เกียรติกันและกันในร่างกายของกันและกันอะเราไม่ควรที่จะแบบแตะต้องตัวกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่า ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะไม่อนุญาตให้แตะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะแต่บางคนนะคะก็สามารถที่จะแตะได้ตามเงื่อนไขที่เจ้าของร่างกายนั้นๆน่ะ กำหนดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณเจอคนแบบไหนแล้วแล้วแบบ เขาให้ได้มากเท่าไหนนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ แนนให้ได้สำหรับทุกคนเลยนะ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือก The Star Reverse นะคะแนนอนุญาตเออไม่ใช่สิแนนขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตบอกทุกคนนะคะว่าให้ไปฟัง intro ก่อนนะคะก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะเพราะว่ามันอธิบายเงื่อนไขแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะโอเคค่ะขออนุญาตเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะคือ The Star Reverse นะ ความรักนะคะในตอนนี้ของคุณสถานการณ์ปัจจุบันของคุณที่เข้ามาฟังอะ คุณบางคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ของความผิดหวังกับสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานและความสัมพันธ์นะคุณรู้สึกคุณหมดหวังกับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะไม่เข้าข้างคุณเลยคุณหวังอะไรแล้วแบบไม่เคยได้ดั่งใจคุณเลยนะคะมันเหมือนกับ แบบมันท้อ มีแฟน ก็เหมือนไม่มีนะคะหรือว่าแบบเป็นอารมณ์ประมาณว่า เขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดไว้หรือเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณวาดหวังไว้นะคะมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีพอนะคะแต่มันหมายความว่ามันไม่พอดีแล้วมันไม่แมทช์กับสิ่งที่คุณต้องการนะฟังดีๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคนบางคนนะคะอาจจะให้ความคาดหวังกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะหรือว่าคนบางคนนะคะอาจจะแบบ เอ่อบังคับอะอยากได้อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและอยากได้ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองต้องการแต่ว่าคุณไปคาดหวังกับคนที่เขาไม่สามารถที่จะให้คุณได้แล้วความสามารถของเขาหรือว่าวิธีคิดของเขาหรือการแสดงออกความรักของเขาอะมันคนละวิธีกับคุณกับสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณเข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็เลยเป็นความแตกต่างกันและไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะมันเหมือนกับว่า ตัวคุณน่ะมีความรักอีกแบบหนึ่งและตัวเขามีความรักอีกแบบหนึ่งความรักของคุณเป็นการที่จะต้องแสดงออกมาว่าแบบเออตัวเองเขารักตัวเองนะอะไรประมาณนี้นะคะก็มีทั้งการแสดงออกและคำพูดแล้วก็หวานหวาน take care ดูแลอยากได้อะไรตามใจอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ สมมุติว่าในกรณีที่คุณเจอคนที่ไม่ถูก แบบ ไม่ได้ถูกความคิดของคุณนะคนที่คุณเจอนะคะเป็นคนอารมณ์ประมาณแบบว่า รักแหละแต่ไม่พูดแสดงออกให้เห็นแหละแต่ก็ ไม่ได้แบบไม่ได้หวานอะไรมากมายนะคะหรือว่าไม่ได้แบบตามใจคุณตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่ามันผิดหวัง ไม่ถูกสเปคแต่ในตัวเขาอะค่ะคนคนเนี้ยคนของคุณอะเขาอาจจะพยายามทำให้ แบบทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณแล้วทำทุกอย่างเพื่อคุณแต่ว่าเขาอาจจะแบบพูดไม่เป็นอธิบายไม่ออกหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะแบบ ที่จะมาแสดงออกให้คุณรับรู้ได้อะหนึ่งนะคะเขาอาจจะแบบ กดดันมากเกินไปในเรื่องของหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตนะคะหรือสองนะคะคือเขาอาจจะรักคุณนะแต่ว่า เขารู้สึกว่าเขาเป็นอย่างที่คนคุณคาดหวังไม่ได้อะแล้วคุณแบบ คุณคาดหวังเกินไปกับตัวเขาอะค่ะ นะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะส่วนคนโสดนะคะก็เป็นคนโสดที่แบบ เหมือนรู้สึกอกหักอะเหมือนคนที่ตัวเองรักอะค่ะไปรักคนอื่นหรือว่าเหมือนคนที่ตัวเองแอบชอบรู้สึกแบบดีด้วยอย่างเงี้ยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเลยนะคะหรือว่าเขาแสดงออกในรูปแบบของการที่แบบเขาเฉยเขานิ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราหมดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ความรักอะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะความรักในตอนนี้ของคุณนะคะอยากจะสอนให้คุณรู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะ ไหนก็แล้วแต่ความคาดหวังอะมันไม่ได้เป็นตัวที่จะทำให้ความรักอยู่แล้วทำให้มีความสุขกับชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะเราอยากจะบอกว่าโอเคทุกคนมีความหวังสามารถที่จะหวังได้ว่าต้องการความรักแบบไหนนะคะแต่คุณก็จะต้องเข้าใจด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถที่จะแมทช์กับคุณได้หรือแมทช์กับความหวังของคุณได้เพราะฉะนั้นนะคะอย่าพยายามเอาความคาดหวังของคุณไปเปลี่ยนกับความ ความรู้สึกดีๆของคนอื่นน่ะถ้าคุณรักเขาแล้วอะค่ะก็อยากจะให้คุณมองที่ความเป็นธรรมชาติของตัวเขาในแบบที่เขาเป็นไม่ว่าแบบ ทั้งด้านดีด้านไม่ดีหรือว่าด้านที่แบบ แล้วแบบรู้จักเขาให้มากกว่าการที่เราคาดหวังที่จะให้เขาเป็นน่ะนะคะบางครั้งบางทีอะความหวังอะมันเกิดขึ้นแหละในเวลาที่เราแบบตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตกับคนคนหนึ่งแล้วเราก็อยากจะได้ชีวิตที่ดีที่สุดและชีวิตที่มีความสุขที่สุดแต่ความหวังบางครั้งอะค่ะก็ทำร้ายตัวเองเหมือนกันในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะยอมรับคนของเราในแบบที่เขาเป็นได้แต่เขาเป็นแบบเนี้ย ตั้งแต่แรกอะแล้วคุณคิดว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อคุณได้ด้วยความรัก No นะคะความรักไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างได้นะคะเพราะมนุษย์ทุกคนนะคะมีลักษณะนิสัย ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างกันแล้วก็มีไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วว่าการคาดหวังว่า คุณจะได้รับ สิ่งสิ่งหนึ่งจากคนที่เขาไม่ได้มีให้คุณน่ะ และไม่สามารถที่จะมีให้คุณได้อะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ คุณบางคนเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ คือไม่ต้องคาดหวังอะไรอะความรักอะถ้าคุณเชื่อใจ คุณมั่นใจว่าตัวคุณเป็นคนที่ดี คนที่มีค่า และคนที่แบบสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีและความรักที่แท้จริงและชัดเจนอะ คุณก็จะได้คนแบบนั้นค่ะ คุณเชื่อแบบไหน คุณก็จะได้แบบนั้น แต่ว่าความเชื่อมันไม่ใช่ความคาดหวังนะคะ ความเชื่อความศรัทธา มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนมันเป็นเป้าหมายของคุณที่คุณจะต้องทำให้ได้อะเหมือนกับว่าคุณอยากได้ความรักแบบนี้นะคะ คุณก็ต้องแสดงออกความรักในวิถีแบบเนี้ย ให้เขารู้ให้เขาเข้าใจว่านี่คือวิถีการแสดงออกความรักของคุณนะ หรือว่าคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องพูดกับเขาตรงๆว่าเนี่ย เป็นรูปแบบคือคุณมีรูปเอ่อมองมีมุมมองความรักในรูปแบบนี้นะแล้วก็คุณมองว่าการให้ความรักอ่ะคือต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เราก็แบบคุณ เอออะไรประมาณนี้ค่ะต้องบอกเขาเพราะบางคนนะคะเขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าคุณแต่ละคนเติบโตมาในวิถีชีวิตที่แตกต่างกันแล้วก็คุณบางคนอาจจะเติบโตด้วยความรักคุณคนบางคนอาจจะเติบโตด้วยความรุนแรงเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันเป็นขั้วที่แตกต่างกันคนที่เติบโตด้วยความรุนแรงอะเขาจะไม่รู้จักว่าความรักเป็นยังไงคนที่เติบโตด้วยความรักอะค่ะก็จะไม่รู้ว่าคนที่เติบโตมาจากความรุนแรงอะเขาต้องพบเจออะไรบ้างแล้วเขาต้องรู้สึกยังไงแล้วเหมือนกับแบบ ทุกอย่างอะคือแบบมันจะไม่ เหมือนกับมันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะทำให้คุณรู้จักกันได้ก็คือการพูดคุยทำความเข้าใจกันถึงแม้ว่าโอเคมันจะเป็นความแตกต่างถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันแต่มันก็สามารถที่จะเข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถึงแม้ว่าพื้นฐานครอบครัวของคุณอาจจะคล้ายกันนะคะแต่มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของพื้นฐานครอบครัวแล้วก็ สภาวะสังคมรอบตัวเพื่อนพี่น้องนะคะแล้วก็หรือสถานการณ์ที่เขาพบเจอมันอาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันออกไปแล้วมันก็เลยทำให้ลักษณะนิสัยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะลองทำความเข้าใจโลกในมุมใหม่ๆดูนะคะแล้วคุณก็จะเจอกับหนทางที่ดีคุณก็จะเจอกับคนที่ดีคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณเพียงแค่คุณลดความคาดหวังแต่เปลี่ยนความเอ่อแต่เปลี่ยนความคาดหวังเป็นความศรัทธาศรัทธาในความสามารถของตัวเองศรัทธาในตัวเองที่คุณจะสามารถดึงดูดคนรักที่คุณศรัทธาเข้ามาในชีวิตของคุณได้ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณอาจจะแบบ อยู่กับคนคนนี้แล้วอะแต่ว่าแบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้คุณลองเปลี่ยนเป็นความศรัทธาค่ะคุณศรัทธาว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณจะเป็นคนที่ดีคุณจะเป็นคนที่มีความสุขคุณจะเป็นแม่ที่ดีคุณจะเป็นพ่อที่ดีคุณจะเป็นคนที่ดีอะค่ะคุณจะเป็นคนดีแล้วคนดีย่อมได้รับสิ่งดีๆแล้วก็ย่อมได้รับคนดีๆตอบแทนไม่ว่าอะไรจะผ่านมาก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่ผ่านมามันคืออดีต แต่ตอนนี้ค่ะมันคือปัจจุบันและสิ่งที่เหลืออยู่อะค่ะก็คือปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณศรัทธาในปัจจุบันว่าคุณจะได้สิ่งดีๆแล้วคนดีๆแล้วคนที่ เขาเป็นคู่ของคุณในตอนนี้ค่ะที่เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะเขาจะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนทัศนคติของเขาด้วยตัวของเขาเองแต่ตัวคุณอ่ะจะต้องศรัทธาในตัวเองแล้วคุณจะต้องแสดงให้เห็นจุดยืนของตัวคุณเองว่าคุณเป็นอย่างนี้แล้วคุณต้องการแบบนี้นะคะแต่ว่า อันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าความความคาดหวังนะคะแต่มันเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการและ คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้ได้คุณถึงจะดึงดูดคนที่เป็นเหมือนกันนะคะคุณถึงจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้คุณก็ต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คือ มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการบังคับหรือมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการที่แบบ control ความสัมพันธ์แต่มันหมายความว่ามันเป็นการปรับพลังงานที่เท่าเทียมกันอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่แบบ ที่คน toxic อยู่กับคน toxic อะค่ะพลังงานก็จะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณที่มีความ toxic อยู่กับคนที่แบบมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงอะเขาก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่จุดที่สูงนะคะแต่ในตอนนี้ถ้าคุณวัดระดับพลังงานของตัวคุณเองอะคุณสามารถวัดระดับได้จากความสุขและคุณสามารถวัดระดับพลังงานตัวเองได้จาก เออมุมมองและสิ่งต่างๆที่คุณมองที่คุณรู้สึกกับตัวเองนะคะยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่อ่ะคุณจะได้ชีวิตที่ดีมากขึ้นเท่านั้นในทุกๆด้านยิ่งคุณรู้สึกแย่กับตัวเองอ่ะคุณก็จะดึงดูดแต่อะไรแย่ๆเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นนะคะก็เปลี่ยนความหวังคาดหวังให้เป็นความศรัทธาไม่ได้ศรัทธาในอะไรนะคะศรัทธาในตัวคุณศรัทธาในความสามารถของคุณแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเองนะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะหรือว่า Nine of Spiral Reverse นะแนนก็ขอบอกก่อนนะคะว่าการอ่านไพ่ตรงนี้นะคะเป็นการอ่าน Energy หน้าไพ่นะเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลาย Energy ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะคะถ้าใครรู้สึกไม่ดีก็ต้องขอขมาด้วยนะเพราะว่าแนนอ่านไพ่ตามความเป็นจริงนะคะรบกวนนะคะขอให้ย้อนกลับไปดู intro ตอนเริ่มเลือกไพ่นะคะเพราะว่าคุณจะได้ทำความเข้าใจนะคะกับเจตนาของการทำคลิปนี้นะคะแล้วก็มีความคิดเห็นที่ เอ่อ ที่แบบที่เข้าใจได้นะคะ ขออนุญาตดูไพ่นะคะ ให้กับทุกคนเลยนะ สิ่งที่ความรักต้องการที่จะสอนคุณนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรอยู่มั่นคงถาวร มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ค่ะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น มันก็อาจจะมีทิศทางที่ดีแล้วก็ทิศทางที่ไม่ดี มันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะ เพราะว่าทุกๆชีวิตทุกๆสรรพสิ่งทุกๆสรรพสัตว์อะค่ะ มีเกิดขึ้นก็ต้องมีจบไป มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ชีวิตของทุกๆอย่างอะมันเป็นทางเลือก แล้วมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกอะไร แล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหน อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ มันไม่มีความมั่นคงสมบูรณ์จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อถืออะไร ไม่ว่าคุณจะยึดถืออะไรอะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นย่อมให้ผลเสมอในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสม ถ้าคุณเชื่อในความดี ความดีจะตอบแทนคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ หรือตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถูกทำร้าย ถูก ใส่ร้าย หรือถูกหักหลังอะค่ะ คุณก็จะสามารถมองเห็นแสงสว่างแล้วกลับมาเป็นตัวคุณได้ เพื่อที่จะได้นำส่งสิ่งดีๆ แล้วก็บทเรียนที่คุณได้จากสิ่งเหล่านั้นไปสู่ผู้คนมากมายนะคะ แล้วคุณจะได้เป็นแสงสว่าง เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ที่ตัวเองตีกรอบไว้นะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ว่าเมื่อก่อนน่ะเขาดีกว่านี้ ตอนนี้ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่ามันเป็นปกติของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ใจคนนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด สถานการณ์ในชีวิตมันเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เขาอาจจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากการที่เขามีเวลาให้คุณเยอะกว่านี้นะคะ เขาอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลง เพราะว่าเขาอาจจะต้องไปจัดการกับปัญหาในชีวิตของเขา หรือเขาอาจจำเป็นที่จะต้องแบบไปใช้เวลาของเขาอ่ะ นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะชีวิตมนุษย์อะค่ะ มันไม่ได้มีแค่ความรักเพียงอย่างเดียวนะคะ ในอดีตอะความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่คุณอาจจะสงสัยว่าเมื่อก่อนอะทำได้ทำไมตอนนี้ทำไม่ได้ คุณอาจจะต้องเข้าใจในเงื่อนไขของโลกว่า ทุกคนนะคะมีชีวิตมีภาระที่ต้องดูแล คนบางคนนะคะ เมื่อก่อนนะเขาอาจจะไม่ต้องดูแลใคร เขาอาจจะไม่ต้องดูแลตัวเองนะคะ ใช่เขาอาจจะไม่ต้องดูแลตัวเองเพราะเขามีคนดูแล support อยู่แล้วแต่เมื่อมันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองอะการกระทำของเขาความคิดของเขาทัศนคติของเขามันจำเป็นที่มันจะต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะมันไม่มีคู่ไหนหรอกที่มันไม่แบบมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะทุกคนก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตแต่ที่แตกต่างออกไปก็คือความเข้าใจการยอมรับและการจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะทำยังไงแล้วคุณมีแบบมีศรัทธาในกันและกันมากแค่ไหนคุณเชื่อในตัวกันและกันมากแค่ไหนนะคะมันอยู่แค่ตรงนั้นเลยถ้าคุณศรัทธากันมากพอรักกันมากพอแล้วก็เข้าใจกันได้มากพอคุณจะสามารถจับมือกันแล้วก็เดินผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนี้ได้แต่ในเมื่อวันที่การเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้วคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้เลยนะคะความสัมพันธ์ของคุณก็แน่นอนมันเปลี่ยนไปอยู่แล้วเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนถูกไหมคะชีวิตเขาเปลี่ยนความรับผิดชอบเขาเปลี่ยนมันอาจจำเป็นที่จะต้องเอ่อกลับไปทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่หรือว่ามันอาจจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันใหม่เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไงคะคุณเขาก็ต้องมีทัศนความเอ่อทัศนคติแล้วก็ความคิดที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณไม่เข้าใจกันหรือว่าถ้าคุณแบบมองกันคนละมุมแล้วทะเลาะกันตลอดเวลาความสัมพันธ์มันก็อาจจำเป็นที่จะต้องจบลงไปมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทั่วไปนะคะเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ความรักต้องการที่จะสอนคุณนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ